ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเหมือนทุกครั้งวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับดีใจกับทุกคนด้วยจะได้ฟังวันสุดท้ายแล้วก็ผมเปิด pre-order หนังสืออยู่2เล่มนะครับคือจวบจนสิ้นแสงแดงดาวนะครับเป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องเขมรแดงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วก็ความหวังในการมีชีวิตอยู่นะครับกับร้านหนังสือ 24 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับเป็นร้านหนังสือวิเศษที่ใครก็ตามที่เข้าไปเนี่ยจะสามารถขอพรวิเศษอะไรก็ได้1อย่างนะครับตอนนี้ผมเปิด pre-order อยู่ที่บนสุดของลงทุนศาสตร์นะครับเป็นโพสต์ปักหมุดนะครับหรือไม่ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปของ YouTube นะครับหรือว่าเข้าไปโดยตรงได้เลยได้ที่ 13357.co นะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วในการ pre-order นะครับสั่งวันนี้ได้ส่วนลดพิเศษเนาะก็ใครที่อยากให้กำลังใจกันนะครับฟังลงทุนศาสตร์มาจะ400เทปแล้วอยากให้กำลังใจอยากสนับสนุนนะครับก็เป็นความฝันของผมเนาะในการเป็นนักเขียนนะครับใครอยากจะช่วยเหลือกันสนับสนุนกันก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ครับก็การเป็นนักเขียนก็คงจะดีใจมากๆเลยแหละถ้ามีคนซื้อหนังสือเราไปอ่านนะครับอ่ะวันนี้ว่ากันต่อนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องว่า ตลาดหุ้นจะไปทางไหนในสภาพโควิด -19 แบบนี้นะครับก็ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนว่าสิ่งที่พูดวันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวล้วนๆเหมือนมีเพื่อนคนนึงที่อยู่นอกวงการมาถามว่าเฮ้ยมึงว่าตลาดหุ้นจะเป็นยังไงวะอาการหนักขนาดนี้เนาะประเทศมีคนติดเกิน 4,000 คนทุกวันนะบางวันคนตายขึ้นไปถึง50 คนนะครับก็ หนึ่งคือไม่ได้เป็นปัจจัยทางเทคนิคนะครับไม่ได้มีเหตุผลทางเทคนิคมาเกี่ยวข้องนะครับแล้ว2ก็ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการคาดการณ์ตลาดผมคาดการณ์ผิดบ่อยมากนะครับใครฟัง PODCAST ผมก็จะรู้ว่าผมหลายๆครั้งผมก็ทายผิดนะครับแต่ผมก็จะพยายามอธิบายวิเคราะห์สิ่งที่คิดนะครับตามสิ่งที่คิดนี่แหละว่าคิดอะไรอยู่นะครับเผื่อคนบางทีอยากจะได้ second opinion หรือว่าอยากจะได้ไอเดียบางอย่างในการบริหารพอร์ตนะครับส่วนตัวผมคิดว่าตอนนี้ วิกฤตโควิด -19 น่ะ รุนแรงมากนะน่าจะรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมาเลยในประเทศไทยนะครับน่าจะเป็นการระบาดระลอกที่รุนแรงที่สุดแล้วเพราะว่าเทียบจากจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับรุนแรงที่สุดแต่ประเด็นคือ ในความรู้สึกของคนน่ะเนี่ยไม่ใช่ครั้งที่รุนแรงที่สุดครับ ในความรู้สึกของคนน่ะสิ่งที่รุนแรงที่สุด คือครั้งแรก คือระลอกแรกก็คือการปิด ร้านอาหารปิดห้างปิดสถานที่สวนสาธารณะทุกอย่างเลยในประมาณเดือนเมษายนปีที่แล้วจำได้ไหมครับที่ตอนนั้นประกาศล็อกดาวน์เลยครับก็คือสั่งปิดกิจการก็ไม่ได้ล็อกดาวน์แบบห้ามคนเข้าออกนะแต่ล็อกดาวน์แบบห้ามนั่งกินที่ร้าน Delivery อย่างเดียวโอ้โหตอนนั้นทุกคนตกใจมากนะครับแบบยังจำได้ว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ก็อยู่ใน moment ที่ก็ไม่อยากขายนะเพราะกลัวติดเหมือนกันก็แบบมีมาตรการ social distancing นู่นนี่นั่นคือตัวพนักงานก็รีบกลับบ้านคือกลายเป็นว่าทุกคนก็หวาดกลัวกันไปหมดเพราะตอนนั้นโรคมันดู ถามว่ารุนแรงไหมมันก็รุนแรงแต่มันเป็นดูเป็นเรื่องที่ใหม่มากหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่คือเรายังไม่มีใครเจอสถานการณ์นี้มาก่อนมันก็ตื่นเต้นมากนะครับตอนนั้นก็โอ้โห เงียบมากจำได้ผมอยู่กรุงเทพในวันสุดท้ายที่เขาประกาศ ปิดอะนะเงียบมากครับวันอาทิตย์คือถนนโล่งแบบเหมือนตีสองอะคือมันเงียบมากๆเลยแล้วก็มีแต่รถ Delivery วิ่งรถ Grab Line Man Food Panda แต่ถ้าไม่มีรถมวลชนประชาชนวิ่งเลยอะไรเงี้ยนะครับบรรยากาศเงียบไปหมดเลยครับทุกคน work from home จำได้ไหมครับระลอกแรกที่เราทำกันเรา work from home เล่น TikTok เอาใจช่วยการปลูกต้นไม้ทำอาหารโอ้โหเป็นเรื่องที่แบบทุกคนตอนนั้นนะอยู่ด้วยโมเมนต์ว่าเฮ้ยอดทนสักเดือน2เดือนเดี๋ยวมันน่าจะผ่านไปเพราะแน่นอนว่าตอนนั้นมันคือการใช้ชีวิตที่ผิดปกติมากๆถูกปะเราต้องอยู่บ้านเราต้องอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ชีวิตที่ปกติที่เราเคยสมควรจะมีหรอกเพราะว่าเราเป็นมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมอะเราอยากออกจากบ้านเราอยากเจอเพื่อนเราอยากมี activity ตามปกติแต่ตอนนั้นมันอดทนได้เพราะว่ามันแค่เดือน2เดือนเองเราคิดว่าเฮ้ยผ่านระลอกนี้ไปได้ทุกอย่างจะโอเคตอนนั้นเราคุยกันว่าวัคซีนน่าจะมากันไตรมาส3ปี2020เนาะ ก็เราก็ดึงกันมาเรื่อยๆนะครับดึงกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งวัคซีนก็เริ่มมาเห็นภาพชัดเจนตอนไตรมาส 4 ปี 2020 ข้ามมาไตรมาส 1 ปี 2021 เนาะก็เริ่มมีการฉีดวัคซีนนะครับตัวแรกก็คือซิโนแวคนะครับแล้วก็มาไตรมาส 2 นะครับของ 2021 ก็ทยอยฉีดแอสตรานะครับในปัจจุบันที่ผมพูดถึงเนี่ยเรามีอัตราการฉีดของวัคซีนเข็มแรกอยู่ที่ 9% นะครับถือว่าสูงไหมก็ต้องพูดตรงๆว่าต่ำนะครับถ้าเทียบกับเวลาที่สูญเสียไปถ้าเทียบกับ การ ดู รอบๆบ้านคนอื่นที่บางประเทศฉีดกันเกือบ 100% แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเงื่อนไขเหตุการณ์สาเหตุทำไมถึงฉีดไม่ได้ฉีดอันนี้ผมขอไม่เมนชั่นถึงเพราะว่าทุกคนก็คงมีคำตอบในใจอยู่แล้วซึ่งอาจจะตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นคือถามว่าแล้ววันนี้ตลาดหุ้นจะไปทางไหนต่อผมก็พูดอย่างนี้นะครับว่าส่วนตัวมีความเชื่อว่าส่วนตัวนะย้ำว่าส่วนตัวมีความเชื่อว่าตลาดหุ้นไม่น่าจะ react กับเรื่องนี้เยอะเท่ากับปีที่แล้วอีกแล้วนะครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยมันช็อกมากปิดสนามบินทุกอย่างโหไม่มีคนมาเที่ยวเลยนะจะอยู่กันยังไงธุรกิจไม่เจ๊งกันหมดเลยหรออะไรอย่างเงี้ยเราจะอยู่อย่างนี้กันเป็นปีเลยหรอ แต่เนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วว่าเราก็อยู่อย่างเงี้ยกันมาเป็นปีแล้วอะต้องไหมครับดังนั้นผมรู้สึกแล้วว่าตลาดหุ้นอะค้นพบแล้วว่าเราผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วครับถึงแม้ว่าสถานการณ์จริงจะดูแย่ก็จริงอะแต่ส่วนตัวแล้วก็มีความเชื่อว่าเราไม่สามารถกลับไปล็อกดาวน์หรือว่ามีมาตรการทางการควบคุมโรคที่เข้มงวดได้สูงสุดแบบแต่ก่อนแล้ว เพราะว่า ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการล็อกดาวน์ครั้งแรกนะผมขออนุญาตใช้คำว่าล็อกดาวน์ทั้งที่รัฐบาลไม่ใช้คำว่าล็อกดาวน์นะครับแต่ผมก็ไม่รู้จะใช้คำไหนที่เข้าใจง่ายกว่านี้เนาะล็อกดาวน์ครั้งแรกเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละก็คือล็อกดาวน์ครั้งนี้แหละก็พอๆกันแต่ประเด็นคือครั้งแรกมันมีประสิทธิภาพมากเพราะคนกลัวมากนะครับคนกลัวมากกลัวมากผมจำได้ว่า โอ้โห ก็คือแมสขาดตลาดใช่ไหมครับสเปรย์แอลกอฮอล์นี่ฉีดพ่นมือกันทั้งวันทุกวันนะครับไปไหนมาไหนฉีดกันไม่หยุดนะครับเพราะว่ามันคือครั้งแรกอ่ะคนมันกลัวนะครับแต่ผ่านมาปีนึงแล้วอ่ะคือคนมันรู้แล้วว่า มันต้อง balance กันระหว่างเศรษฐกิจกับการจัดการโรคคือติดเชื้อศูนย์คนแต่ไม่มีกินเนี่ยไม่ได้นะครับมันต้องอยู่ให้ได้เนี่ยเราก็จะเจอปรากฏการณ์ของการชินชาต่อการควบคุมโรคแล้วซึ่ง ถามผมนะ ผมว่ามันก็ไม่แปลกอะ ก็คืออยู่มาปีนึงแล้วอะเข้าใจไหมคุณจะตื่นเต้นแบบวันแรกเนี่ย มันก็ไม่มั้งสมมติมีคนมาแก้ผ้าให้คุณดูวันแรกคุณคงตื่นเต้นมากอะเป็นผู้หญิงอาจจะร้องกรี๊ดนะเป็นผู้ชายก็อาจจะแบบก็อาจจะกรี๊ดด้วย <laughs> อย่างเงี้ยนะครับผ่านมาปีนึงอะมาแก้ผ้าให้ดูทุกวันเช้ากลางวันเย็นอะผ่านมาปีนึงยังเปิดไปแล้วยังกรี๊ดเหมือนเดิมหรือเปล่าผมว่าก็ไม่น่านะไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณรักมากสามีภรรยาหรือใครก็ตามมันมีความเคยชินบางอย่างชินชาบางอย่างว่า โรคนี้มันก็ไม่ได้ติดง่ายนะอยู่มาปีนึงแล้วยังไม่ติดเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็อยู่กันมาปีกว่าแล้วเนาะนะครับผมว่ามันก็เป็นความชินชาของโรคด้วยส่วนหนึ่งที่มันจะทำให้การชะลอตัวของเศรษฐกิจอ่ะไม่ได้น่ากลัวมากเท่ากับครั้งแรกเพราะว่ารอบนี้ ผู้ประกอบการอ่ะไม่เอาด้วยคือผู้ประกอบการจะไม่พยายามชะลอตัวเองลงเพราะว่า จะไม่มีกินใช่ไหมครับผู้ประกอบการก็ต้องพยายามดิ้นรนนะไม่ว่าจะเป็น sector ไหนก็ตามโดยเฉพาะ sector ที่รับผลกระทบเยอะๆพวกค้าปลีกร้านอาหารท่องเที่ยวเขาต้องสู้สุดใจอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าคืออย่างตอนล็อกดาวน์ครั้งแรกผมจำได้ร้านอาหารบางร้านยอมปิด1เดือนเลยนะแล้วจ่ายเงินเดือนพนักงานแล้วให้พนักงานนอนอยู่บ้านไปเพราะเขาคิดว่าอาจจะแค่1เดือนแล้วจบคือฉันยอมเสียเงิน 2-3 หมื่นเพื่อความสบายใจว่าทุกคนจะไม่ติด แต่รอบนี้มันไม่ใช่แล้วไงมันอยู่มาปีกว่าแล้วอะดังนั้นคือผมเชื่อว่ามันไม่มีใครที่จะแบกเอาการควบคุมโรคไว้อย่างเดียวแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือรัฐบาลเองก็ตามก็จะต้องมีการบริหารจัดการให้ มันไปรอดด้วยไม่งั้นเศรษฐกิจมันจะพังพินาศไปหมดนะครับซึ่ง ผมว่าตลาดหุ้นเชื่อแบบนี้เพราะว่าเปิดหลังจากประกาศล็อกดาวน์มาในตอน 1:00 นของวันที่27ใช่ไหมครับก็ไม่ได้ล็อกดาวน์เนอะ กึ่งล็อกดาวน์แล้วกันนะครับก็เปิดตลาดมาเช้าวันที่29นะครับก็หุ้นก็ตกไปสักประมาณ10กว่าจุดแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับซึ่งอาการที่หุ้นตกเท่านี้เนี่ยแสดงว่าตลาดไม่ได้ panic จริงจังถ้า panic จริงจังเราต้องเห็น50จุด60จุดเหมือนปีที่แล้วนั่นแปลว่าตลาดก็คาดการได้เพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเราเพิ่งเปิด กรุงเทพแบบจริงๆจังๆอ่ะ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะยังไม่ถึงอาทิตย์กว่าๆดีกว่าประมาณ2อาทิตย์เต็มที่ก็คือที่เปิดให้สปาสามารถนวดฝ่าเท้าได้โรงหนังสามารถเปิดได้หรือว่าตัวของคลินิกเสริมความงามยิมอะไรพวกนี้สวนสาธารณะเพิ่งกลับมาเปิดได้ไม่ถึง2อาทิตย์เลยนะครับก็ปิดอีกแล้วอ่ะ ดังนั้นนะ คือมันยังไม่ทันจะได้รับรู้ข่าวดีเลยอ่ะ ข่าวร้ายก็มาแล้วแล้วก็มันไม่ได้ร้ายกว่าเดิมสักเท่าไหร่อ่ะมันก็ คนก็ค่อนข้างคุ้นเคยแล้วกับประเด็นนี้ถามว่ามันร้ายไหมสำหรับผู้ประกอบการมันร้ายมากครับการที่ไม่ให้นั่งกินในร้านเนี่ยมันก็รายได้ 90% อ่ะแต่สำหรับตลาดหุ้นอ่ะก็คือมวลชนส่วนใหญ่ที่ลงทุนอ่ะเขามองว่านี่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับและอีกสิ่งสำคัญที่ผมจะพูดเป็นไอเดียในวันนี้นั่นก็คือว่า ตลาดหุ้นมองล่วงหน้าประมาณ6เดือนนี่เป็นสิ่งที่ผมพูดตลอดเพราะมีอาจารย์คนหนึ่งของผมพูดสอนมานะแล้วผมมาใช้ผมก็ค่อนข้างก็คิดจะจริงนะครับว่าสมมุติเรามองล่วงหน้าไป6เดือนเนอะตอนนี้เราเข้าเดือนวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะครับก็คือวันที่ผมเปิด pre-order หนังสือวันสุดท้ายนะฮะจะไม่อุดหนุนกันจริงๆหรอซื้อหน่อยเหอะ 2 เล่มก็423 บาทเองรวมส่งอ่ะ 13357.co นะ โอเคครับพอแล้วครับ ก็บวกไปอีก6เดือนนะครับ ตีไปว่าเดือน7เนาะเดือน7ก็คือครึ่งปีหลังก็6เดือนก็คือสิ้นปีพอดีนะครับเราตอนนี้เรามีซิโนแวคเนาะที่มาจากจีนจำนวนมากนะครับมี แอสตราเซเนกาที่ผลิตจากไทยนะครับมีวัคซีนที่กำลังจะมาอีกนะครับก็คือซิโนฟาร์มเนี่ยฉีดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วรอบที่2ก็มาอีกนะครับ3ตัวนี้เป็น ต้องบอกว่าซิโนแวคกับซิโนฟาร์มเนี่ยเป็นวัคซีนที่มาจากเชื้อตายนะครับดังนั้นเนี่ยการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยจะไม่ได้มีประสิทธิภาพสูง นะครับแต่ก็ป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงนะครับแต่ตอนนี้ก็เกิดการ เขาเรียกว่ากลายพันธุ์ของไวรัสเป็นเดลต้านะครับ ก็เท่าที่เจอ case study มาก็ค้นพบว่า ซีโนแวคก็เอาไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็ เรายังมี AstraZeneca นะครับซึ่ง AstraZeneca เนี่ยเป็น วัคซีนที่ผลิตมาจากบางส่วนของไวรัสนะครับก็ให้ผลกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีกว่านะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปริมาณวัคซีนที่ผลิตได้เนี่ยมัน ไม่ทันใจคือมันไม่ได้เยอะมากเท่าที่เราคาดการณ์กันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเราจะเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของเอเชียในการผลิตวัคซีนซึ่งผิดมากนะครับก็เราไม่ได้ได้ปริมาณมากเท่าที่คิดนะครับเราก็หันมาพึ่งซิโนฟาร์มเนาะซึ่งซิโนฟาร์มก็ช่วยได้มากในเรื่องของ การดูดซับ demand การฉีดวัคซีนไปจากตลาดเพราะว่ามันก็เป็นการขายให้กับองค์กรเอกชนที่เขาพร้อมจะจ่ายพอเขาพร้อมจะจ่ายเนี่ยเอกชนจำนวนมากพร้อมจะจ่ายครับเพื่อจะฉีดให้กับพนักงานตัวเองเนาะ ก็จะเหลือความหวังที่จะมาไตรมาส 4นะครับก็คือพวกวัคซีน mRNA นะครับไฟเซอร์โมเดอร์นาซึ่งเป็นกลุ่มวัคซีนที่ป้องกัน เชื้อเดลต้าได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราคิดกลมๆนะครับคิดกลมๆนะว่าสมมุติเรามองโลกในแง่ดีนะเขาบอกว่ามาไตรมาส 4นะเรามองว่ามาสักตุลาละกัน ตุลานะแล้วก็ฉีดเข็มแรกนะครับแล้วก็รอสัก 8-10 สัปดาห์ก็ฉีดเข็ม2นะครับแล้วก็รอภูมิขึ้นมันก็จะกลมๆนะกลมๆประมาณว่า ปลายปีเนี่ยเราจะเริ่มมี มนุษย์ ที่ได้รับวัคซีน mRNA แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ค่อนข้างจะแข็งแรงต่อเชื้อเดลต้าแล้วนะครับซึ่ง แน่นอนว่ามันไม่สามารถปูพรมฉีดได้ทั้งประเทศหรอกเพราะว่าเราไม่สามารถเสกวัคซีนได้150 ล้านโดสได้ภายในเวลา6เดือนเนาะแต่มันคือข่าวดีครับเมื่อไหร่ก็ตามที่โมเดอร์นากับไฟเซอร์เข้า ไทยแล้วอย่างเป็นทางการและมีการเปิดให้ฉีดสามารถฉีดได้เสรีมากขึ้นนะครับ ความต้องการวัคซีนจะถูกสูบหายไปอีกล็อตใหญ่เพราะผมเชื่อว่าคนยอมจ่าย จริงๆ2เข็มเนี่ยมันประมาณ 4,000 นะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ค่าเฉลี่ยรายได้ประชากรเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณสัก 15,000 เนาะผมเชื่อว่าอย่างคนกรุงเทพเนี่ยค่าเฉลี่ยรายได้ต่อหัวประชากรตกอยู่ที่ประมาณ 30,000 ผมคิดว่าคนกรุงเทพโดยทั่วไปพร้อมจ่ายโดยส่วนใหญ่นะแล้วก็คนต่างจังหวัดที่พอมีฐานะผมว่าเขาพร้อมจ่ายหมดเพราะว่า ชีวิตอะผมว่าทุกคนก็เลือกที่จะอยากจะมีความมั่นใจ ในการดูแลชีวิตและครอบครัวของตัวเองนะครับมันก็จะทำให้ภาพมันดีขึ้นเนาะซึ่ง ตลาดหุ้นน่ะ คิดล่วงหน้าเสมอนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นเห็นภาพไปแล้วว่า เดี๋ยวอีกไม่นานไฟเซอร์กับโมเดอร์นาจะเข้า mRNA วัคซีนจะเข้านะครับดังนั้นผมว่าตลาดหุ้นไม่ค่อยกลัวโควิดแล้วถึงแม้จะรู้ว่าทุกวันนี้ มันโคม่ามากๆแล้วก็ตามแต่มันยังมีความเชื่อบางอย่างว่าเดี๋ยวมันจะต้องดีเพราะมันเห็นแสงตรงปลายอุโมงค์มาลิบๆแล้วอันนี้มันเหมือนโค้งสุดท้ายแล้ว เหมือนเวลาเราดูหนังดูซีรีส์ใช่ไหมมันจะต้องมีไคลแม็กซ์ที่จะตายจะตายแล้วอ่ะแล้วมันก็จะแบบโอ้ชนะอะไรอย่างเงี้ยคือผมเชื่อว่าตลาดหุ้นมองแบบนั้นเพราะว่าถ้านับ6เดือนข้างหน้าแล้วเนี่ยมันมีทรายชัดเจนว่าเราจะได้รับวัคซีนประสิทธิภาพสูงมาจากต่างประเทศนะครับ คราวนี้พอมันจะไปถึงปลายปีได้เนี่ยพอเรามองไกลไปอีก6เดือนเนี่ยคราวนี้ภาพมันก็จะสะดวกสบายสวยงามแหละเพราะว่าเราก็จะเห็นแล้วว่าน่าจะผ่านอีก6เดือนเนี่ยป่านนั้นวัคซีนก็คงจะฉีดกันทั่วประเทศไปเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้ ความจริงผมคิด คอนเทนต์ไว้ตั้งแต่คืนวันอาทิตย์แล้วก็มาอัดวันจันทร์เนาะแล้วก็เห็นภาพตลาดเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้ผิดไปจากที่คาดเท่าไหร่นะเพราะโดยส่วนตัวเองก็รู้สึกว่า ตลาดไม่ react กับโควิดเยอะแล้วอะคือตลาดรู้แล้วว่ามันทำอะไรกับหุ้นกลุ่มไหนบ้างแล้วมันไม่ทำอะไรกับหุ้นกลุ่มไหนบ้างนะครับตลาดก็หันไปเล่นหุ้นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบน้อยๆเนอะยิ่งช่วงนี้เนี่ยพวกค่าโภคภัณฑ์มันมาเนอะราคาน้ำมันราคาเหล็กราคาค่าระวางเรือพวกนี้หุ้นกลุ่มนี้มันก็วิ่งนะครับโดยเฉพาะกลุ่มน้ำมันมันเป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศไทยอะน้ำมันดีมันก็พยุงพอร์ตพยุงเซ็ตไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรายังมีหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลที่ช่วงนี้ถือว่ามาแรงนะครับเพราะว่าคน คือ demand การใช้โรงพยาบาลเนี่ยมันอั้นมาตลอดเพราะว่าคนไม่อยากไปโรงพยาบาลเพราะกลัวติดโควิดนะครับถ้าโรงพยาบาลเปิดให้ฉีดวัคซีนได้เมื่อไหร่นะครับหมายถึงว่าข้อ1 in case โรงพยาบาลอาจจะได้ประโยชน์จากการฉีดวัคซีนเพราะว่าอาจจะได้ กำไรจากการฉีดนะหรือว่าอาจจะได้ขายแพ็กเกจนู่นนี่นั่นฉีดวัคซีนอย่างอื่นด้วยไหมคะนี่เท่าที่เห็นก็มีฉีดวัคซีนแบบค็อกเทลฉีดทุกอย่างที่เธออยากจะฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คนจะกล้าไปโรงพยาบาลมากขึ้นมูดจะกลับมาการใช้โรงพยาบาลจะกลับมาซึ่ง ตลาดมองเห็นเนอะราคาก็ขึ้นมารอแล้วว่าเดี๋ยวกำไรน่าจะฟื้นตัวนะครับก็ ผมว่ากลุ่มที่น่าห่วงที่สุดก็ยังคือ ท่องเที่ยวเหมือนเดิมที่ประสบปัญหามาปีครึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่ได้รับการ เยียวยาซ่อมแซมใดๆอย่าง เป็นรูปธรรมนะครับก็ หนักหนาสาหัสมากนะครับรวมไปถึงร้านอาหารที่ ระลอกนี้ที่โดนปิดอีก30วันผมก็เชื่อว่ากระทบแน่ๆนะครับแต่ ตลาดหุ้นก็คงจะแก้ปัญหาด้วยการหลีกเลี่ยงมากกว่าจะเทขายหุ้นทุกอย่างในพอร์ตออกมาให้มันตกลงไปนะครับดังนั้นในภาพรวมของผมผมจะสรุปอย่างนี้ว่าทุกวันนี้สถานการณ์ไม่ดี แต่ไม่ใช่ไม่ดีแบบ มีปัจจัยใหม่ให้ตื่นเต้นมากนักแต่มันเป็นการไม่ดีแบบที่ เห็นแสงตรงปลายอุโมงค์แล้วถ้าวันนี้มันไม่ดีขนาดนี้แล้วมันไม่มีเรื่องวัคซีนเข้ามาเกี่ยวข้องเลยคือยังไม่มีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพยังไม่มีประเทศไหนฉีดวัคซีนได้ผมว่าป่านนี้หุ้นจะลงไป circuit breaker แล้วนะครับถ้ามีคนติดเชื้อวันละ 4,000 คนแบบนี้แต่ตลาดหุ้นมองไปข้างหน้าแล้วมันเห็นแสงตรงปลายอุโมงค์แล้วว่าเดี๋ยวอีก6เดือนวัคซีนประสิทธิภาพสูงจะเข้าไทยแล้วนะคนจะเริ่มฉีดแล้วนะเริ่มมีภูมิคุ้มกันแล้วนะ นักลงทุนน่าจะมีความหวังส่วนหนึ่งมองอนาคตส่วนหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าโดยภาพรวมแล้ว ตลาดหุ้นน่าจะไม่ reaction อะไรกับเหตุการณ์นี้มากยกเว้นว่าเกิดกรณีพิเศษเช่น หยุดการทำงานของอสังหาริมทรัพย์จนทำให้เกิดหนี้เสีย NPL โอนห้องไม่ได้ธนาคารขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือ extraordinary อีกแบบนึงนะครับก็ว่ากันไปเนาะแต่โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่ามันจะไม่ลุกลาม ขนาดนั้นเนาะผมก็คิดว่ามันน่าจะออกมาในแบบที่ ประคับประคองกันไปอ่ะแบบเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีควบคุมโรคก็ไม่ได้ดีแต่มันก็ต้องแบบเหมือนแบบกระเตงกระเตงกันไปเอาไปให้รอดนะครับนะสุดท้ายแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นก็วันนี้นะครับบอกแล้วว่าเป็นความเห็นส่วนตัวเนาะอยากให้ฟังเหมือนฟังเพื่อนนั่งคุยกันใน ร้านอาหารที่ไม่ได้เปิด <laughs> นั่งคุยกันแบบนั่งเล่นคุยกันเฮ้ยคิดว่ายังไงวะถ้าคนถามถึงเรื่องตลาดหุ้นผมในวันนี้ผมก็จะตอบแบบนี้นะครับผมก็จะอย่างเนี้ยสรุปว่าเฮ้ยวันนี้แย่แต่6เดือนข้างหน้าดีและโภคภัณฑ์ยังดียังมีกลุ่มอื่นให้เล่นตลาดหุ้นยังไม่ได้หมดหวังขนาดนั้นผมจะตอบแบบนี้สั้นๆดังนั้นก็ ปรับเป็นกลยุทธ์ตัวเองได้ว่าอยากจะทำยังไงอยากจะ rotate กลุ่มไหม หรือว่าอยากจะไม่ฉันไม่เชื่อฉันคิดว่าจะลงฉันถือเงินสดก่อนก็ได้หรือว่าจะไปหาหุ้นตัวเล็กที่ได้รับผลกระทบหนักๆเช่นร้านอาหารบอกเฮ้ยตอนนี้ร้านอาหารตกแน่เลยไปรอซื้อร้านอาหารถูกๆดีกว่าได้อันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะตัดสินใจกันนะครับก็พยายามให้เป็นมุมมองแบบนี้เนอะผมคงไม่ได้มาดูกราฟดูฟิโบนัชชีดูอะไรให้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นก็คุยในมุมมองของเพื่อนละกันเพราะว่าคงต้องอยากมาคุยกันหน่อยเนอะเพราะว่าหลายคนก็คงอยากจะคุยกันประเด็นนี้แบบบางคนผมเชื่อมั่นว่าหลายคนนะลงทุนคนเดียวหรือว่าไม่สมมุติว่าหรือว่าเราแบบลงทุนเป็น VI คนเดียวแล้วมีแต่เพื่อนเก็งกำไรกราฟบางทีมันไม่มีคนคุยด้วยอะไรแบบนี้ผมก็มาชวนคุยกันละกันอะไรประมาณนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายครับ วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วในการ pre-order หนังสือ2เล่มของผมนะครับก็จริงๆแล้วการเขียนหนังสือเป็นความฝันมากๆของผมเลยนะครับผมฝันอยากเป็นนักเขียนมาตั้งแต่อายุ12นะครับแล้วก็มาเขียนจริงจังเนี่ยตอนอายุ28นะครับก็ นี่ก็คือกำลังทำตามความฝันอยู่แหละนะก็พูดกันตรงๆนะครับใจอ่ะก็รู้สึกว่าการเป็นนักเขียนนะมันก็ถ้ามีคนอ่านเยอะๆอ่ะมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะชวนคนที่ฟังนะครับก็น่าจะผมก็มองว่าเป็นเพื่อนกันนะเนอะก็อยากให้ลองซื้อไปอ่านกันนะครับมันก็ไม่ได้อ่านยากมากนักนะครับก็เป็นนวนิยายทั่วไปแหละเล่มก็ไม่ได้หนานักนะครับคุณอ่าน 56-1 ได้อ่านรายงานประจำปีได้อ่านงบการเงินได้โอ้นิยายอ่านง่ายนิดเดียวนะครับ 2-3 ชั่วโมงก็จบนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้กันครับหมายถึงว่าอยากให้รู้จักผมในอีกแง่มุมนึงด้วยเนอะในการเป็นนักเขียนนิยายนี่ขอนอกเรื่องหน่อยเพราะว่ามีคนบ่นว่า อยากขายของหน้าคลิปมันปิดไม่ได้อ่ะผมก็มาพูดเยอะๆตรงข้างหลังละกันนะครับว่า ก็ อันนี้ก็ถือว่าคุยเป็นเพื่อนกันนะอันนี้ถือว่านอกเรื่องแล้วนะครับใครจะเอาแต่เรื่องตลาดก็ปิดก็ได้นะผมก็พูดกันตรงๆนะครับผมก็เป็นนักเขียนมา2ปีกว่าเนอะนะครับก็ในวงการนี้ก็ไม่ได้มีชื่อเสียงหรอกครับนะก็เป็นนักเขียนโนเนมคนนึงแต่ก็ยังอยากเขียนอยู่แหละพูดกันตรงๆเนาะแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าถ้าเรากระจายงานเขียนออกไปได้ถึงมือคนจำนวนมากเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะชอบ พอเขาจะชอบแล้วเขาก็อาจจะติดตามเราไปเรื่อยๆแนะนำเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ต้องยอมรับนะว่าหลายครั้งผมก็อาจจะเป็นเด็กนิสัยไม่ดีเท่าไหร่ที่เอาลงทุนศาสตร์มาใช้โปรโมทนิยายตัวเองทั้งๆที่ผมก็รู้ว่าเฮ้ยคนตามลงทุนศาสตร์เขาไม่ได้อยากอ่านนิยายหรอกใช่ไหมล่ะแต่มันก็ เป็นความฝันของผมมันเนาะผมก็รู้สึกว่าเราอยากจะซื่อสัตย์ต่อความฝันตัวเองให้ได้มากที่สุดแหละว่าเราก็อยากจะลองทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้ในขอบเขตที่เราคิดว่า คนอ่านน่าจะเข้าใจเราแหละ ก็ถ้าไม่สบายใจก็คิดซะว่าเป็นเทป advertorial ก็ได้อะไรเงี้ยครับแบบมีโฆษณาเข้าอะไรเงี้ยก็อาจจะเข้าใจง่ายดีแต่ สิ่งสำคัญแล้วเนอะทุกคนก็คงจะรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรอกครับเพราะว่า หนังสือมันเล่มละ200บาทเองอ่ะ ผมลงทุนได้เยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับแล้วสำนักพิมพ์ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ขาดทุนเนอะแต่ถามว่าอ้าวมันไม่สำคัญแล้วขายทำไมล่ะก็แจกฟรีไปสิอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าเฮ้ยแต่การ แต่การเป็นนักเขียนที่แต่การเป็นนักอ่านไม่ใช่สิแต่การเป็นนักเขียนที่คนอ่านไม่เสียเงินซื้อหนังสือคุณเลยอ่ะมันก็แปลว่าเหมือนคุณไม่ได้มีคุณค่าพอให้เขายอมรับหรือเปล่านะอะไรเงี้ยก็อยากจะลองทำการตลาดแบบที่นักเขียนอื่นเขาทำดูกันเนี่ยแหละครับอยากทำเหมือนสำนักพิมพ์ทั่วไปก็ขายของโปรโมทโฆษณาอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะรกหูรกตาคุณไปบ้างทุกครั้งที่ผมเอาหนังสือใหม่นะครับแต่มันก็ ผมก็อยากให้คุณรู้จักผมมากกว่าการเป็นแค่เสียงที่อยู่ใน YouTube เสียงอยู่ในอะไรเงี้ยมันไม่มีชีวิตนะครับการได้คุยกันแบบนี้มันก็มีชีวิตกันมากกว่ามันก็เห็นความหลงไหลใฝ่ฝันหนึ่งในชีวิตผมเนอะผมก็เคยพูดหลายครั้งว่าเฮ้ยเวลาเราไปถึงอิสรภาพทางการเงินแล้วอ่ะมันก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะให้ทำมากนักหรอกมันก็เป็นชีวิตธรรมดานี่แหละครับสุดท้ายแล้วอ่ะเราแค่ลดความคำนึงถึงเรื่องการเงินลงมาแล้วก็ คิดถึงเรื่องสิ่งที่อยากจะทำในชีวิตมากขึ้นเนอะซึ่งผมอยากเป็นนักเขียนอะไรเงี้ยนะครับผมก็โฟกัสตั้งใจทำมันอย่างดีเลยแหละอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ได้เก่งนักนะครับก็พัฒนาตัวเองเรียนรู้มาเรื่อยๆพยายามจะเป็นนักเขียนที่ดีขึ้นนะครับให้นักอ่านรักแล้วก็อยากจะไปเจอไป explore คนจำนวนมากขึ้นนะครับดังนั้นก็ไม่ว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อหนังสือผมนะครับก็ขอบคุณอ่ะ ขอบคุณที่คุณอาจจะทนฟังผมบอกมาทุกเทปผมขายของผม นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมไปแปะอยู่ตาม Facebook ไปตามอะไรเงี้ยมันก็ มันคือชีวิตเรามั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองว่าสุดท้ายแล้วลงทุนศาสตร์มันก็คือเราอ่ะมันเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ใจแข็งพอจะทำมันเป็น publisher หรือว่าเป็นสื่อที่แบบโอ๊ยมันไม่ใช่กิตติศักดิ์คงคาเลยมันเป็นแค่องค์กรหนึ่งของฉันมันเป็นแค่กล่องใบหนึ่งที่ฉันตื่นไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีเราอาจจะไม่ใช่คำว่าใจแข็งนี่เราอาจจะไม่ใช่คนที่แยกแยะได้อะผมก็อาจจะเป็นแค่เด็กคนนึงที่ก็ อยากจะทำทุกอย่างพยายามไว้ก่อนให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ นอกเรื่องมายาวมากเลยแต่ก็รู้สึกว่าคงไม่เป็นไรมั้งเพราะว่าคนที่เขาไม่ฟังอ่ะเขาก็คงปิดไปนานแล้วแหละอะไรเงี้ย ก็สนุกดีครับหมายถึงว่าก็นอกเรื่องแล้วก็นอกเรื่องไปเลยเนอะ <laughs> การเป็นนักเขียนมันก็สนุกดีครับมันก็ทำให้เรายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแหละเนอะเราคุยกันตรงๆเนอะว่า โลกของเรามันก็ไม่ใช่สถานที่ที่น่าอยู่เท่าไหร่นักนะ ถ้ามองกันในมุมมองของสายตาที่เป็นกลางนะครับ มันก็มีความบิดเบี้ยววิปริตวิปลาสอะไรมากมายที่เรารู้สึกว่าบางทีมันก็แบบ มัน not a good place เลยอ่ะไม่เห็นน่าอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบหรอเราต้องมาอยู่กับที่นี่จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมโลกไม่แตกวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็มีความหวังบางอย่างในชีวิตแหละที่ทำให้เราอยากอยู่ต่อไปอยากทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมโชคดีมากที่ผมฝันอยากเป็นนักเขียนผมชอบเขียนเพราะ ว่า ไม่ว่าใครจะถามอ่ะผมก็ตอบผมอยากเป็นนักเขียน ลงทุนศาสตร์เนี่ยผมก็ชอบเขียนผมไม่ได้ชอบพูดหรอกถ้าเรื่องผมก็ไม่ได้อยากพูด PODCAST เท่าไหร่ ผมชอบเขียนมากกว่าครับมันเป็นสิ่งที่ผมชอบอะชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยในคณะเภสัชก็เขียนหนังสือสรุปนู่นนี่นั่นขาย ก็เป็นชีวิตเนาะมันก็สุดท้ายแล้ว ก็เป็นความฝันน่ะ ผมก็เล่าให้คุณฟังในฐานะที่ผมก็มองคุณเป็นเพื่อนแหละเพจผมไม่ใช่เพจที่ เพจผมไม่ใช่ The Standard ไม่ใช่ The Matter ไม่ใช่ Mission to the Moon ที่เขามีความ จริงจังว่าโอ้โหแบบเป็นสำนักข่าวนะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เป็นแค่ผมเป็นแค่มนุษย์คนนึงอ่ะผมชื่อเบส กิตติศักดิ์คงคาแล้วก็เป็นแค่มนุษย์คนนึงที่มาเล่าเรื่องการลงทุนแล้วมันก็สนุกดีเนาะแล้วก็คนฟังได้ประโยชน์เราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็เห็นทุกคนเป็นเพื่อนอ่ะเราก็อยากเล่าให้ฟังเนาะ โอเคมันก็มีบางคนที่ไม่เห็นเราเป็นเพื่อนก็มีก็ด่าเราเลยขายของทำไมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ไม่เข้าใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ เราก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราก็ไม่ได้มีใครเข้าใจเราทุกคนหรอกอะไรเงี้ยแต่เราแค่รู้สึกว่า เราอยากให้คนฟังสัมผัสความเป็นมนุษย์ของเราอ่ะ เราเป็นมนุษย์เรามีความฝันเรามีความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ อาจจะทำให้คุณเกลียดผมก็ได้หรืออาจจะทำให้คุณรักผมมากขึ้นก็ได้ หรืออาจจะทำให้คุณสนิทกับผมมากขึ้นก็ได้หรืออาจจะทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันก็คือตัวผมแหละอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ เราอยู่กันมานานมากแล้วครับผมทำลงทุนศาสตร์มาจะเข้าปีที่7แล้วนะก็อย่าง PODCAST มันก็400ตอนแล้วอะ400ตอนก็คือปีกว่าแล้วนะเพราะลงจันทร์ถึงศุกร์อะใช่ไหมมันก็เลย365มาไกลเลย200มันนี่มันเทียบแล้วจะเข้า2ปีแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะครับก็อยู่กันมานานมากนะครับก็ ผมรู้ว่าคนที่ฟังจนถึงตรงนี้มันมีไม่กี่คนหรอกน่าจะน้อยมากดังนั้นก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ คือทุกครั้งเวลาที่มีคนมาทักผมเวลามีคนมานู่นนี่นั่นมาคุยอะผมเป็นคนที่รับมือกับคนไม่เก่งหรอกเพราะว่าแบบเป็นคนทำงานกับคอมพิวเตอร์อะเขียนงานพูดงานอยู่คนเดียวครับอยู่บ้านห้องเงียบๆไม่ค่อยเก่งกับการ communicate กับมนุษย์เท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็จะรับมือไม่ค่อยถูกบางทีก็แยกไม่ออกด้วยนะว่าที่มาชมมาบอกว่าเนี่ยเป็นแฟนคลับติดตามเอ้ยเขาพูดแก้เขินเขาเฉยๆหรือเปล่าเขากลัวเราแบบหน้าหมาหรือเปล่านะเวลาแบบอ๋อเราบอกทำเพจนี้อ๋อรู้จักอะไรเงี้ยแต่เรา appreciate นะครับเราขอบคุณเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานานมากนะครับแล้วก็ผมมองทุกคนเป็นเพื่อนอ่ะผมก็อยากจะทำอะไรให้มันดีอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะเนาะ ก็ แต่มันแหมคนเป็นเพื่อนกันมันก็ไม่ได้นิสัยดีทุกวันเนาะมันก็มีวันที่ดีที่แย่อะไรเงี้ยก็หวังว่าจะอยู่กันต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่มันก็จะ400เทปแล้วนะครับ ก็หลังโควิดก็ ความจริงก็อยากเจอทุกคนเนาะจริงๆอยากสอนประเมินมูลค่าหุ้นมาก อยากสอนแบบเฮ้ยมันง่ายนะมันทำได้จริงนะมันเข้าใจได้เรามีวิธีการสอนที่ทำให้คุณเข้าใจได้จริงๆอะไรเงี้ยไม่ต้องยากผมเวลาคนถามหนังสือเล่มไหนดีผมก็บอกไม่รู้จะแนะนำเล่มไหนอ่ะเพราะว่าสิ่ง ผมว่าวิธีที่ผมทำอะไรเงี้ยมันเข้าใจง่ายกว่าแต่ก็ด้วยโควิดด้วยใดๆเนาะแล้วก็ผมไม่ชอบสอนออนไลน์ด้วยผมเครียดมากมันตึงเครียดนะเวลาเราสอนออนไลน์ก็ ไว้มีโอกาสนะครับถ้าโลก ซาซาเราแวะมาเจอกันเนาะเราผมก็อาจจะเปิดสอนหรือเปิด ให้คุยให้อะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเพื่อนกันนะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรแค่ฟังมาถึง วินาทีนี้คุณก็เป็น best friend ของผมคนนึงแล้วแหละนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ฟังจนถึงตรงนี้นะครับผมนอกเรื่องมาประมาณ10นาทีอ่ะ <laughs> คนที่ฟังอยู่ก็คือก็คงเป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นไม่ใช่คำแฟนคลับดีกว่ามันดูแบบยกตัวเองไปหน่อยเป็นก็คงเป็นเพื่อนกับลงทุนศาสตร์จริงๆแหละครับก็ขอบคุณนะครับที่ เป็นเพื่อนกันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST